ตั้งหัวเข่าใส่พี่น้อง
อันนี้น้องส้มอันนี้น้องเหลือง
คิวบางกรวย
อ่าสบายดีสวัสดีพ่อพี่น้อง เอฟ ซี เบอร์สุขุมสุคนเนาะมื้อนี้ก็มาพบพ่อกับน้องปานิกคือเก่าเนาะพ่อพี่น้องเป็นบรรยากาศเที่ยงเนาะตอนนี้เฮาก็ถ่าเอื้อยเพิ่นแกงหน่อไม้เนาะพี่น้องเฮาก็แบบลงมาอันตารางเนาะ เฮาขึ้นแต่ดำนะเออโลกาเลยพ่อพี่น้องเอ้ย เฮาก็ มาเก็บมะข้อพี่น้องลายว่าจี้ <laughs> นี่มะข้อเฮาเนาะนี่ค่ะ
เออแม่นเลยแหละ
อืมเยี่ยมแซ่บบ่ ออกที่หวานๆพ่อพี่น้องมาข้อกันเลยสิ
แม่นแม่น
มื้อนี้เฮาก็บ่มีหยังหลายเฮาก็สิมากิน
เอ้ย
ส้มมะข้อพ่อพี่น้องอื้อ แหมแหมนี่ อย่าหัวได้โคตรดกเลยเออ เออ เว้ยหาลงมาลงมาพี่น้องกอง แซ่บเยี่ยม ขอโทษขออภัยเลยสิว่าคำนี้ขี่ไล่สัดๆ ขี่ไล่ก็คักพ่อพี่น้องวันนี้ อย่างเงี้ยกูเราก็เลยสิเก็บแต่ทางพ่อพี่น้อง แล้วเขาก็จะขึ้นไปกินแล้วสักหน่อยเนาะเขาก็ ตอนนี้เขากำลังเก็บ
ของแม่
อืม คือแบบ
แกมาก็ส่ง
เออ
แซ่บพี่น้อง
แซ่บพ่อพี่น้อง
แซ่บแซ่บมาแต่เขาชินอะไรแตกน้องสุ
มันกินน้ำลายแตกมากเลย ขนาดตัวเองยังน้ำลายแตกพ่อพี่น้องเลย หาขึ้นแต่น้ำหน้าเขาก็จะได้กินพ่อพี่น้องเลย
ลูกตา
เออตลกก้าบางเนี่ยว่าก็จนบ่ถือ
ว่ากับบ่เถื่อ
แบบว่าโตไม่ลูกก้าแห้งพี่น้องแกงไม่ได้เจ้ แกงนมไม้พี่น้องอาบัง บ่เป็นลายภาษาบ่ขาเขาว่าอาบังพี่น้องแบบประมาณคน คนขาเนาะคนไทยยังวะ หูคือกันพี่น้องเอ้ย คน คนลาวเทิงเออลาวเทิงพี่น้องก็ห้องกับอาบังแกงหน่อไม้ <laughs> น้องคนนี้ยังบ่เข้าใจดอก บัดกินข้าวกันยังก็เขาห้องได้ก็กะ กินข้าวห้องได้ไปเท่า
จะโรยจะโรย
จะโดยวะกินข้าวก็โอ้ย
จะโรยแต่ติด <laughs> แล้วก็เอิ้นกันตลก
จะได้ก็
จะโรยแต่ติด
จะเศร้าสอนเหรอ
ผู้ก็เจ้าจัก อ๋อจะโรยแต่ติด
อืมบ่ฮู้แหล้ว
บ่จักก็หัวเลย
ไอ้ล่าน้องปนี้ไปแล้วก็บ่ฮู้ว่าเขาว่าใดๆ
อืม
อาเจียอาเจียเขาบ่ฮู้แหละพ่อแม่น้องเฮาก็สิมากิน อะไรมาข้อพ่อแม่น้องบัดนี้ มากินนำกันเนาะ แล้วเฮาก็ขึ้นไปเฮ็ดแจ่วกินเลยพ่อแม่น้อง ข่าวลงก็ชมเหมือนกันเด้อ ตอนนี้เจ๊หิงลากก้อยแจ่วพ่อแม่น้อง สมหนาว
ล้างมือโคตรดำ
อันนี้คือมะข้อของเรานะ
ว่ามันจ้องเบิ้ง
ล้างตีนด ล้างมือได้ก็อยากแล้วลูกชาวนาเนาะทำต้องอายใคร
มันหอสิ
แม่เขาขั่วจะได้แม่
กูหักใส่หักใส่เลยเลย มึงหาก็ได้
บ่
ยังอ่ะ
เขาขั่วดิ
กูหักใส่กับเบิด
อ้าวขวกอะไรมาหั่นแล้วค่ะมันเบิด
กูชวนลงไปหัก
อืมก็แซ่บเลย
ยา
อ๋อปลาแดกตวงตวงไว้หน่อย
จ้า ยืนนอนเลยนะเนี่ย
ไปไปแล้วค่ะ มันเขาบอกหัก
สิบ
ว่ายนางแม่
เป็นสิบเลียว
มาฝากเราเขา
แซ่บแห้งพี่น้อง
ต้องไปผ่า
เก้เข่งกัน
เอา
ผ่า
บ่เห็นใน
ว่ากัน
เอามากินแจ่วแล้วกันพี่น้องมื้อนี้
ไปหัว
เอาไปได้คลิปยัง
เขาไปนี่ก็แต่งอย่างนี้ใช่ปะ
ของเซฟ
มันมันออกมันออกใน
แซ่บบ่
ในแผ่นฝา
อย่าก้มลงเลยกว่า
เอ้า
ในนี้
เนาะเขาจับเบื่อเคย
แต่เราว่าเบิ้ง
แฮบ
สบายดี
เอ๊ะ
ล้างมือดำเองฝ่ามือ
กี่เห็นเบะจะอ่อนก็หาเบิ่ง
อืมเบิ้งแล้ว
ใส่ก็ขวดแล้วไปน้อง
อุ้ย
ที่ไก่ตาอ้อนเขาไปเบิ่งนะ
เจียวหวานได้อยู่อ่ะบ่มีบ่ใส่ตอนประแดกเนาะพี่น้องเอ้ย
แก้ว ไก่ได้ ไก่หัวทำโลไม่หัวทำตาย
เป็นใจเป็นกว่าบ่เป็นอะไรแซ่บบ่
ที่อยู่ได้
ยังไม่ได้ซีมเลย
แก้วมันหัวทำโลตีนทำโล นี่มันทำเขาโชว์ตายเนี่ยสัก
เป็นไร
จะเห็นมาหูบลง
คน อ้าวก็เห็นไงพระเจ้า
ใส่เกลือกันจังหน่อย
แซ่บ
ตายหัวทำโลตีนทำโลแก้ว
มาเด้อพี่น้องกิน
ก็กะ
กินเจียวหวานด้วยกัน
เป็นตาสิตกเนาะ
ขาตั้งกล้องกัน แอวอ่อนแหง
ตาย
กินเบิดงาเลยพี่น้องเอ้ย
อืมเด้อพี่น้อง
มามากินน้ำกัน
ตายกับตัวทันนะผมไปว่าว่าจับนี่เลยตาย
ทางหน้าว่าพื้นอยู่เนาะ
อ่ะ
พวกร้องแล้วคน
เอ้าล้างมือ
คนหมดอายุ
เสือก็มีแต่กินตมเด้อพี่น้องเพราะว่า
จะมาต่ออายุ
โลกาเนาะ
เยี่ยมพี่น้อง
จะต่อ
เอ้ายาย
โคตรเผ็ด
เยลงใจไปไปมอมือน่ะ
เออคำโพมใส่
ไปเบิ่งไม่แม่แม่วันน่ะ
มันเคยเห็นอันคลิปกิมโซนาไปสิน้องพี่น้องครั้งแรกอันนี้ฮะ
แม่ได้ ฉันมาใช้
แล้วเป็นมะเร็งมันเป็นดูดเป็นเที่ยว
เสือ โลกาแล้วก็
ทำมา
อายุแล้วหอบแต่หกสิบ
ตั้งหัวเข่าใส่พี่น้อง
อันนี้น้องส้มอันนี้น้องเหลือง
ต่ออายุ
ล้างมือก็มีแต่
เด้อ
แห้งตายแล้วเรา
ล้างมืองามๆเนาะพี่น้องบ่ว่ากันเด้อ
อย่าแหละแล้วนะสั่งปรับปรุงพี่น้อง
แล้วนะจังบัวละวัดเอา
ทอดเบิร์ดที่ห้องของเบิร์ดเบิร์ด
อ๋อแซ่บแฮง
คอยหาตื้นเฉยคุณอยากคอยไปเป่า
หน้าก็มีแต่ซิวพี่น้อง
เขาบอกตายจากมันเฉยคอยเป่า
แม่นเอาตากแดดเนาะพี่น้องเวลาเราใส่มันก็ได้
ก็ยังไม่เหลือรอด
ตากแดดแล้วก็บ่ได้นอน
ซิวขึ้น อืม
เขามา
โด
เขาไม่ให้ลูกเบ้ว่าเขาเนี่ยเขาจะ
พักผ่อนไม่เพียงพอ
ทางการจะนอนวัน
กว้างนี่ เขาจะว่ากูใส่นางเบ้แต่เขาลืมมันเลย
มันบ่กลัวตาย
อืมมันก็ตาย
สมแห้งสมหวานแซ่บแซ่บแซ่บเยี่ยม
ถ้าไปว่าพื้นร้อน
เกี่ยวหวาน
โคตรแซ่บ
เผ็ด
โชว์น้ำแจ่วกันเด้อ แจ่วของเรา
ลองมือจักยัง
เยื่อมเยื่อม
เกี่ยวเหนียว
ไม่กลับมาสอน
ปลาแดกตวงตวง
ว่าพอตายนี่เหรอ
คอยไปหาพ่อตามันเขาเทิงไห้เทิงห้องของนางนาโว
อืม ลองจักที่ไหนก็ยังกลับมาสอน
ไปหาลุงมิ้นไปบอกลุงมิ้นมากินที่
อ้าพ่อมันว่ะ
แซ่บแห้ง
พวกคนทันนี่ตาย
ขั้นตำใส่กับกาบอัน
เป็นอะไร
น่ะมือนั่นแหละ
แซ่บอยู่พี่น้องแซ่บกว่านี้อีกเพราะว่า
ขอมาเบิ่ง พวกประทันนี่ตายคัน
สดกินสดกินคักๆ
พี่ถึงเมื่อกินไว้ด้วยเราก็จะทำ
แต่ว่ามันบ่มีผักขะแยงเลยบ่อยากตำเนาะ
ทำมาไว้นี่ถ้ามันพิษ
อืม
อืมเจ้าบอกให้เขาเสมอเอา
มันก็เอาแต่ตาย ถ้ามันไปให้แห้งมันก็เต้น
ไผสิฮู้
เป็นอะไรพ่อตาว่าโอ้ยบ่พอมันจะพ่อตาเอ้ย
บ่ปากเนาะ
เอื้อยของเช้าแล้ว
แค่ไปเลยมือได้เด้สิแล้วนะเนาะ
เลย ตาบุกไปของ
เลี้ยงหมูกระทะในเด้อบ่ไป
อืมเร็วมันก็ถ่ายเลยนะ
ไปแล้วบอก
ยิงเขาเราเราบริทันก็ซอยไปห้องหมอ
จะลงแล้วนะเห็นเด้อ
เยี่ยม
ถ้าบอกไปห้องหมอมันหาตายมันบ่ยัง
เออ
มือได้ค่ะบอกเอาไปเชโน
เพื่อ เพื่อรถมาหรอวะ ไปห้องหมอวะผมว่าบ่ทัน
มาขอโกงในเทียงเนี่ยพี่น้องโอ้ยบ่อยากยึงเสเลยน้ำมือนี่
ก็น้ำตาล
อืม
หน้าแดงตากแดด
แต่
คันบอกเอาไปเมื่อหาตาย
คันหัว เอา อยาก <laughs> อยากแหง
เริ่มเพชรแล้วบาดนั้น
อ๋อ เฮ้อ
แบบเฮาสิกินเบิดหลายบ่พี่น้อง
ยอมเลย
ยอมเดินเถอะเด้อ
ขอบใจเด้อค่ะ
กินแล้วก็ถิ่มตัวทีบเด้อกะมันเด้อ
ขอบใจป้าเด้อ ขอบใจป้าเด้อลูก
คนไม่ใช่ไม่ใช่ผมใช่ก้อย
มาเริ่มไม่เท่า
มื่อนั้นแล้วว่า
ลูกมัน
อืม
ผูกแม่เบิดคุโตกับไปเบิดจะเข็ดอะไร
มื่อนั้นแล้ว แล้วมาให้บักแป้งแล้วว่า เอาหัวแล้วมันโซ่ผมไม่ไปให้มันไปชักมันก็ปล่อยไว้
หากระปอยอันนั้นก็เด้
มันเออมันก็บ่ได้กินดอกแล้วว่าแล้วว่าเกินแล้วก็จังบ่ถูกใจก็ให้เราก็จังว่า ปักทีบ้า
งัวโซแล้วก็ปล่อยตอนแรกแล้วก็ปล่อย
ขึ้นมาเพื่อนน่ะ
สิลองสุดเนาะบัดนี้
เออที่ในแป้งมันดาวมาให้มึงระวัง
หนึ่งลูก
อืมเราให้เราได้เราว่ามันบ่แม่นให้ให้คือบ่ให้
อันนี้หนัง
เอาว่าคณะบอกกัน
แดดแห้งเลยพี่น้องตอนนี้กับบ่ายสองแล้วเนาะ
เจ้าจะไปเว่า โลเลยเลยมันบ่แม่นว่ามันโตผูกมัน
บัดอื่นยาได้ตีสิบโล
กินสมแล้วก็
โต
ได้
ยามมาแรงแล้วปล่อยมันกิน
ลงดำนาเลยพี่น้องบัด
พี่นางอินนุ่งให้ยำ
คันงัวน้อยนะเห็นบอกมันผูกแม่ว่าเขาโตมันก็ไปอันน้อยๆ
มันแตกมัน
ยำเอา
ไปมา
ตกลงมา
ยำในเวิร์ด
เห็ดนะได้
ยำยา
มันก็อยากคอยมาลำนา
สุดเนาะพี่น้องคือเวลาสุด
แต่มันเลยจะปล่อยงัวกินข้าวเจ้าแล้ววะ
อืมแท้
ได้ไหมมึงนะ
เจ้าเจ้าเจ้าว่าว่าถือว่าเจ้าบ่ถือเจ้าว่า
อะโกยเบิกก็สิเอาขึ้นได้นะ
เขาว่าจักไปสิปล่อย
เอามาแล้ว
ขอบคุณมากพี่
เข้าคอกคือว่าเว้นโคตร
ต่อกับน้องสองคนหาผล
ว่ายังว่าบ่ถือ
เดี๋ยวกินน้ำด้วยนะ
ก็แล้วคนว่าว่าคอยที่ว่าบ่ดีมันบ่แม่น
แซ่บแห้งหัวน้องมัน เพชรกินกับซัมเด็กบัดนี้
เราว่าบ่ถือเราคอยสอนเรา
ไอ้เข่งผลยาเลย
ง่าย
สอนนี่เราบ่ได้พังได้เราว่าไม่จะว่า
เขาก็อยากง่ายคือกันนั่นแหละ
เออไม่จะว่าไม่จะจมเราว่าหายนั่นแหละบ่พัง
เป็นได้ทีนะ แซ่บพี่น้อง
เราว่าเราว่าเขาจมเราเราเนาะไม่จะว่ามันจะจมจักว่า
อืม แทบแทบจะหวานเนาะ
เวลาเขาว่าเราว่าบ่ได้น่าตูเนี่ย
เผ็ด
แท้
อ้าว
แท้แท้หมูว่าตัว
บ่จักบ่ว่าแล้วเราก็จะว่าบักสมองเสื่อมบักแตกเลย
กินกันเด้อ
นี่มีโทรศัพท์ค่ะ
เรา กินรถไฟสมองบ่แห้ง
อืม
เห็นบ่
เสื่อมมาบักห้าพื้นห้าข้างบักห้า
เก่ง
เออ
แตกห้าพื้น
ฮะ
ยำบด
ล่างให้กูในเด้อถ้วยชามกูให้
เพราะฉะนั้นเขาจังหืนมาคนมาว่าคอย
น้ำเบอร์กากมาแทบแซ่บ
เห็ดยังไงนะ
บ่ดี
พี่น้องเลย
ยา
มาแม่นว่าบ่ดีโตเองว่าบ่ถูกเขาก็บ่ให้เว้าโลเลมันบ่แม่นก็ว่า เขาก็ถือก็ว่าถือ
แจ่วของเขา
เฮ้ยที่อยากให้เว้าโลโลเลมันบ่ถูกเนาะ
ของข้อก็ใส่เป็นงากเลยพี่น้อง
เว้าไปมันก็เสียหายแล้ววะ
มากับน้องได้เข่งหน่อยน้องก้า
เว้ายังให้กันนั่นแหละกูจะ เขาบอกกันแล้วฟังกัน
อ้ำ
มันเว้ากับเขา
น้องแดงมาอีกแล้วอู้
หรือตีละบักอันบักแงนไม่อยากรู้ว่าชีวิตของกู
เฮีย
กับมันน่ะมันเป็นอะไร
กินแซ่บปะ
นอกกูจังมือกูจังเปิด
สิว่าบ่ด่าเราเด้อ
เปิดแล้วว่าบ่รู้เรื่องบ่รู้ราว
อ่ะ
กูอยากเห็น
ไผวะ
อืมว่าแล้ว
ว้ายแล้วข่าวอยู่กูนี่สั่ง จะเต็มมาต่อเลย
แซ่บแฮง
กูเครื่องกูมึงอะ มันบ่มามัน พี่น้องกูจังบอก
พังมาลำเรื่องอัน
คันกูบ่ย่านมันตายหัน
ว่าพื้นพัวพ่อพี่น้อง
ย่านกูก็ยังบ่มากูย่านมันกินเหล้าแล้วมันตายแล้ว
เหมือนแฮง
ได้ย่านขึ้นฮอด
อ่อน
เพชรเอาไง
หนา
เอ้ย
เออสังคมบรมาได้เอาไปพักพิงใจ
กินเหล้าขึ้นฮอดเมียเหรอ
เอออันนั้นแล้วเขาจังมา
อุ้มใจเหรอ
ไม่แกงทิมตัวที่ใส่มัน
พี่น้องก็จังว่า
ไปบ้าง
อืม
กินเหล้าแล้วเด้อ
ขี้เยะ
อืมอืมอืมอร่อย
กินเหล้าแล้วก็ซื้อมันตลอด
ฮะ
มากเลยอร่อยมากเลย
เขาย่านเราเห็นแต่ก่อนแล้วยังแม่เมีย
แซ่บบ่ เผ็ดพอเนาะ
เพชร
ให้บอกก็เราก็สิติดต่อหากันกับข่อยมือหลบลงนะเขาก็สิมาอยู่สิดอง
เจ๊เข่งผัดปรุงพี่น้อง แสบแฮง
ระดับเชฟพันเทพ
บักเบกบอกกูจ้ะ พอพอได้เงินซื้อบักผิดไปนกก็แม่น
อ๋ออนเบิดคอ
เงินบักเบลเอามาหาหมื่นนี่นายนายหยุดเอาจนหมด
ก็สวนมักผิกมันสองสวนนะเนาะ
ห้องกระดองเรายังบ่พอ
อืม แล้วก็พริกเป็นลายพี่น้องเอ้ย
ก็หยุดเอาจนหมดกูไม่ได้มีสติก็เอาเงินอัน
บริวาร ยังดอก
จะไปพริกลายหมูยังพริก
มีแต่สวนใด
มีแต่ส่วนของบุมีบักพริก
ไม่เงินคอยหันอันซื้อบักผิดกูว่ากูดองบักเบล เอ้า บักเบลเนี่ยใช้ไม่เท่าบักเบลหยุดเอาจนหมดไม่มีจักกี่บักเบลคือกันกับไม่เท่าก่อน
เสื้อที่เพิ่นกับ
แล้วมันไหน
สีแจ่มแห้งเนาะพี่น้อง
แต่มึงซื้อมาหลายบักเบล เงินหามือเขาสอบเอาเลยหามือเพราะเงินเป็นแสนกระดอกสหาละ
เพชรแห้งพี่น้อง
คำบาทหนึ่งย่างคำบาทหนึ่งว่ามันซื้อไปเถอะ
มื้อนี้เขาคงมีคลิปอย่างไรพี่น้องพาพี่น้องมา
เบลคือกินผัก
เติม
กินสมคอนี่
เพราะว่า
แจ่ม
จะออกผักแหวนเนาะ
บ่เคยกินคลิป เอ้ยกินไปสิค่ะ ใช้หน้ากล้องจักเถื่อแบบ
มันบ่แม่นว่าเราบ่ดีแล้วกูว่าให้ฟัง
เต็มๆเลยพี่น้อง
สบายดีนะนะ
กูจะ เรียกให้เราเราเป็นคนบ่นักเหตุใจก็เหตุ
สบายดีเนี่ยไว้ล่ะ
เมื่อกี้สบายดี
นี่แหละคนภาษา
สบายดีก่อนได้ไหม
กล้องเนี่ย สบายดีกล้องเนี่ย
มันจะ
อืมมันเป็นของฉัน
กันหาว่ามันพักมันว่ามันว่าผู้เดียวมันโอ้ย
มากินดอกเพชร
บ่เจ้แหละกูอยากกูอยากฟังกูอยากสอนให้มันฟัง
รับไปทางกี้
เมื่อกูยังว่า
รับไปทางดู
อย่าคิ้วเลยนะ
เบซุปน้ำ
อย่าคิ้วอย่าคิ้ว
เมื่อกี้
อืมว่ามึงว่า
อย่าคิ้วนะนะ
สอนน้องเห็ด
ฮะเดเห็นแล้วอย่าคิ้ว
มันพานประสาทเขา
อย่าคิ้วด้วยนะ
เขาว่าเขาว่า มันไปเห็ดเวียกมันจมเพราะมันบ่แม่นกูเมื่อกูสิเมื่ออย่าไปจ้าง
อย่าคิ้วเถอะ เออเออฟัน เออฟัน
เสียงสดสวดเยี่ยม
เออมันผ่านเห่า
เออฟัน เสียงยกคิ้วอันยกคิ้วดูยกคิ้วด้วยนะ
อืมมันไป แล้วก็มันเลยสิปล่อยเรา
เพชรแฮง
เพราะว่า
ฮะเดยกคิ้วรับตา
เป็นไง
จะเล่ามันเป็นว่าผู้
ตาม
เอาเกลือมาดู
ที่เขาหืนนั่นแหละแต่ผู้ที่อยู่เขาก็บ่เว้าหลายบาทเดียวนั่นนั่นแหละกูเว้ามึงกูบ่เว้าหลาย
เออจำเกลือยังสิแสบกว่า เอามาเป็นกระโถโลด
กูว่าบาทเดียวมันบ่ถือแล้วกูเว้า มันก็โต้แล้วมันบ่ถือเนาะ
ใหญ่ไหมพี่น้อง แจกเกลือ
ว่ามันบ่ถืออย่าเว้า
อิ่มแกงน้ำใหม่มันหวานมากินชมโอ้ย
แล้วก็จังเว้าไปเอ้า นั่นแหละกูจะไปดำนาเถอะล่ะกูกูย่านเราปล่อยบ่กินข้าว แล้วบ่เว้าว่าจะมาบ่แล้ว เห็นแล้วไอ้พรเว้าอยู่บอก
ไปช่วยเขาแน่ค่ะเขายังมาปล่อย
ไม่เท่ามาเด้อกินแม่
เออนั่นแหละว่าจะตอบอ่ะเออ
ไม่เท่า พอแหละจมของมากินมากิน
ทุกกูตอบอีพรมันซะแล้วไอ้พรว่าแล้วแล้วก็แพงจะได้เห็นแล้วว่าก็แพงอะไรกูจะอยู่แพงไปตอบกัน
มากินแจ่วเนี่ย
ตอบมึงคือได้พรอะไรกูหืน
อืม
กูหืนชูว่าว่าเราแพงกูว่า
บอกไปซอยมันไม่ให้ปล่อยมากินเลย
เยี่ยม
เออก็ไม่นั่นแหละเขาว่าก็ค่อยว่าก็ค่อย
เข้ามาว่าว่า
เยี่ยมไปว่า
ว่านั่น ถ้าจะบอกไปซอยแล้วให้ปล่อยมากินแล้วมันจะเฮ็ดค่ะมึงต่อว่าเรามาได้ว่าเขามึงก็มาซอยแล้วเรามาเลยป้าดเข้ามาว่ะนั่นแล้วมันไปหน้าแล้วกูจังไป
แซ่บ อืมแซ่บไปเนาะ แม่นบ่ อุ้ย
ไปซอยเขาก็ให้ปล่อยมากิน
บัตรที่ยา
เออเขาก็ว่าได้นะ
อืมใครก็อยากไปแล้วน้องวันนี้ก็สิอยากแล้วเนาะพี่น้องนี่
เขาก็ว่าไปแล้วก็
เผ็ดแห้งบวย
มันว่าเพียงว่าทงพายยายห่างเขาว่าอีแหละ
เจ๊เข่งเห็ดเส้นพ่อแม่น้อง
ก็หึนนอกก็ห้องดัง
น้องพี่น้อง
นั่งไปนั่งมาจักคนน้อยเลย
คลิปนี้น้องปานีก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อ
ไปอย่างว่าเขาว่า
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องปานี
เอาไม่ไม่ระเบิดมัน
มีความคิดความเครียด
คลิปใหม่ต่อไป
เออแล้วมันแล้วเขาคือ
ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องปานีสาวลาวสบายด
ป๊อกกันแล้ว เฮาไปแล้วหืดมันบ่ดึกเฮาหืดก็หัน
ี